บ้านยังครับนี่
บ้านผาด่าง
บ้านยังก็
บ้านผาด่าง
ผาด่าง
โดย
อันนั้นเด้
อันเดียวนี่นะ
บ้านซุมเจ้าเข้ามาจังไดบ่นี่ ซุมเจ้าย่างออกย่างเข้าไปทางพุ้นหายไปจังได
ไปทางนี้
ย่างนี่
ขอบใจ
อยู่ปอใดตัว ปอใดแล้ว
ป .3
ป.3ย่างออกไปเรียนทางนอกพุ่นบ่
จ้ะ
พาย่างชมบ้านได้บ่ ปะพาอ้ายย่างเบิ่งหมู่บ้านดู มา ปะชื่อหยังน้องหยัง ชื่อหยัง
ชื่อป่า
ชื่อป๋า ชื่อปลา ชื่อปลาบ่ไป น้องปลาป.3เนาะ
ใจ
ไปน้ำบ่
ไป
ไป <laughs> ชื่อหยังชื่อหยัง อ้อย
ใจอ่อน
ฮะ
ใจอ่อน
แตงอ่อน
นี่
ชื่อหยังสัน
อีอ่อน
อีออน อ๋อชื่ออีออนบ่ ชื่ออีออน <laughs> โอ้
มีใจนักบินตะโถอีแต่ละ
ฮะ
โถเอิด
ไหน มาเจอกันอยู่กลางนาทุกคน กินขนมบ่ ฮะ กินบ่
บ่ฮู้ภาษาลาวเด้
อ๋อบ่ฮู้ภาษาลาวฮู้จะภาษาหยังสัน
ภาษาลาวเทิง
ลาวเทิง
โดย ขอบใจเด้อ
ผู้ดามาเลยก่อนหมู่แท้ ลูกเจ้าบ่
โดย
จักคน
สอง
สองคนเท่านี้เนาะ สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้มาเปิดเส้นทางใหม่ที่เราบ่เคยมาเราลองขี่รถลัดเลาะเข้ามานะครับไกลเติบเนาะมาบ้านธาตุบ้านกระเบาบ้านธาตุกระเบาแล้วก็บ้านสร้างกุด ใช่ไหม
ธาตุกระบง
ธาตุกระบงแล้วก็บ้านสร้างกุด แล้วก็เราสิย่างข้ามไปนี่เพิ่นว่า บ่รู้ว่ามันใกล้จำไหนสิย่างไปลองเบิ่งก่อนว่ามันสิไปจังไดทุกคนเบิ่ง สะพาน น้ำมันลงนะน้ำเทินน้ำอย่างก็ ชื่อมันจำบ่ได้เลยแต่ว่าเพิ่นรวมๆเป็นน้ำเทินเนาะโอ้บรรยากาศสองข้างทางทุกคน โอ้นี่มีบ้านคนนี่ฮอดแล้วเนี่ย เดี๋ยวสิย่างข้ามไปเบิ่งว่าเป็นจังได นะครับโอ้เบิ่งแทงเขาเจ้า คาขนาด โอ้เป็นเหล็ก โอ้ <laughs> แบบท่อค่ะโอ้นึกว่าท่อลมเลยท่อโฟม มันเป็นท่อโฟมนะครับทุกคนมันแตกแล้วแต่ว่ามันก็ นั่นอยู่มันรู้สึกว่ามัน เสถียรภาพดีอยู่นิ่ง นะครับ เบิ่งน้ำลงอะไรได้นี่ น้ำลง <laughs> คุณนาย ยัง โอ้เสาขัวเก้านี่ ขัวเก้านั่นก็เป็นเสาขัวต่อกัน หรือเปล่าหรือบ่แม่นหรือจังไหน <laughs> นี่ เพิ่งติดโซล่าเซลล์นะเพราะว่าเอามากับเพิ่งเห็น นะครับ โอ้ ใช้รถข้ามมาบ่ได้ครับ ต้องย่างข้ามมาเนาะ เล็กน้อยก็ย่างไปเรียนเบิ่งทางย่างเดี๋ยว ไปขออนุญาต ย่างขึ้นก่อน ป่าไม้กันน้อยขนาด มาแล้วมาให้สุดทุกคน <laughs> เดี๋ยวลองเข้าไปเบิ่งนะ ระวังระวัง
เป็นตาฮักเลยเนาะ
เป็นตาฮักนี่เลย มือนี้มาผจญภัย รู้ว่าบ้านเขาเจ้าอยู่ไหน โอ้โห โอ้เถียงทุกคน ดูสัญญาณโทรศัพท์ก่อน ว่า แถวนี้เป็นสวนมันไปเลยแต่มันมีเสาไฟฟ้านะ โอ้ แต่คนสิสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคน ย่างว่าสั่นย่างคู่มือคู่เบน เพราะว่า มันเอารถเข้ามาบ่ได้ เนาะ เขาก็ได้ย่างคือกัน อ๋อมันเป็นทุ่งนาโอ้มีเครื่องกระจายเสียงพร้อมได้ เห็นเนาะ พูดอะหมู่บ้านอยู่ข้างในพู โอเคจากไหนเมื่อนี้มาแล้วก็ต้อง ย่างไปให้ฮอด ไปเอาขนมไปแจกเล็กน้อย มันสิบ่เบิก
แต่มันมีทางเข้าทางอื่นนี่เนาะ
บ่รู้คือกัน เราต้องไปถามเขาเจ้า
แต่อันนี้มันแค่เที่ยงนะนี่คือ
เราก็ต้องไปถามเขาเจ้าอยู่นี่สัญญาณบ่มีนะครับ เดี๋ยวสิลอง ย่างไปเรื่อยพูดอะตามเสาไฟไป มันสิ มีทางเข้าหมู่บ้านอยู่นั้นโอ้ เป็นบ้านที่แบบ ลึกลับมากเลยนะ โอ้ ทุกคนครั้งแรกนะ ที่เข้ามานี้นะเปิดเส้นทางใหม่
เพราะมันมีแค่บ่กี่หลังเอง
พูน มันมีแค่โบกี่หลังเลยมีหลายแท้ เข้าเพิ่นกับกำลังงามทุกคน
เป็นที่ก็งามอีก
แล้วข้าเจ้าก็เอาเสามาได้จังไดมันบ่มีทางเลยได้ แบกมาบ่เสาไฟฟ้านี่ ทุ่งนาทุกคนสวยงามมากเลยบรรยากาศดีมากเลย เหมือนย่างในทุ่งนานะเดี๋ยวเขาสิ เข้าไปเบิกแล้วไปถามว่าเขาเจ้าเข้าเขาเจ้าออกจากไหนแล้วบัดนี้เฮือนมีแต่หลังใหญ่ๆได้ ย่างออก จากไหนนะ ครั้งแรกแล้วผมบ่ได้รู้ข้อมูลเดี๋ยวผมสิไปถามผมเห็น หมวกเพิ่นอยู่นานี่แหละ สิไปถามตอนนี้เข้าเพิ่นก็กำลัง เป็นเม่านะครับ เข้าเป็นเม่านี่คือเอ็ดเข้าเม่าได้เลย นะครับเข้าซุกก็มีนี่เข้า สิได้เกี่ยวแล้วก็มีนะ โอ้ บ้าน <laughs> ขึ้นไปบ้านนี่ก่อนเนาะทางนั้นไกลโพดอาจจะไม่ได้ไปทางนั้นอาจจะไป แค่ทางนี้นะครับ โหสวยงามมากเลยทุกคน บรรยากาศดีข้างหลังเป็นภูเขาเลยเนาะ เฉพาะเขาเจ้าจังมาอยู่นี่นี่ ข้างหน้านี่ก็เป็นทางย่างเลย <laughs> เขาเจ้าคือบ่ตัดจุดไปนะ <laughs> คือบ่ตัดจุดมานี้ คือย่างอ้อมไปอ้อมมาเนี่ย เสียงหอบนะครับ อันนี้ก็มีเฮือนหลังนึงนี่สวนมันนี่ วันนี้ถือว่าเรามาดีท็อกร่างกายแล้วก็มาออกกำลังกาย นะครับมาย่างออกกำลังกายนะทุกคน พอถึงแล้วทุกคน ดอนแรกเนาะเรา สามารถที่จะย่างไปดอนนั้นได้ โอ้โห เพิ่งย่างเข้ามา โอ้เปิดหมู่บ้านแบบกลางหุบเขาเลยนะ โอ้ นี่ สบายดีพ่อ บ้านยังนี่ บ้านยังครับนี่
บ้านผาด่าง
บ้านยังก็
บ้านผาด่าง
ผาด่าง
โดย
อันนั้นเด้
อันเดียวนี่
บ้านซุมเจ้าเข้ามาจังไดบ่นี่ ซุมเจ้าย่างออกย่างเข้าไปทางพุ้นหายไปจังได
ไปที่นี่เลย
ย่างนี่ รถเข้ามาบ่ได้หรอรถใหญ่
บ่มีทาง
บ่มีทางออกบ่มีทางเข้าเลย
บ่
เอ้าคือมีเฮือนปูนไอ้จังไดนี่
ยาม อันนั้นพูดแล้ว
ยามใด
ยาม
น้ำแรง
มัน
ยามแล้ง
แรงพูดแล้ว
เอาบัดเข้ามาทางใดบัดยามแล้ง
ไม่เลยทางเขา
บ่
ข้ามน้ำให้เลย
แบกข้ามมาบ่
บ่รถไถรถสัง
เอ้ามันคือคลองน้อยแท้ แล้วก็ตัดคะนานี่เข้ามาบ่
ได้ตัดแล้วขนาด
อ๋อตัดคะนาหน้าไผ่กะยา
โดย
อ๋อ นึกว่าเข้ามาแล้วมันจะมีทางอื่นออกไปป่ะ เขาย่างมาหอบเลยเด้ประมาณ200-300 เมตรอะ จากหนองนะเข้ามา ปะเด็กน้อยไปเรียนก็ไปเรียนพุ่นบ่ทางนอกพุ่นบ่
นอกเลย
ปอดย่างไปทางผู้แห่งไกลมันมีจักดอนนี่บ้านเจ้าสองดอน
นะ
สองดอนกับดอนนะเนาะ บัดนี้มันก็มีนาขั้นบ่หรือว่ามันต่อกันไปเลย
บ่มี
บ่มีต่อกันไปผู้ โอ้ปะไปเดี๋ยวนะครับสิพาย่างเข้าไปเบิ่ง อีหยังนี่โอ้เล่น <laughs> อัน โดดยางผู้เดียว หมู่ไปใส่เบิด ฮะ กินขนมปะ กินปะขนมมาเอาขนมเด้อ มาขนมเด้อ ไม่เชื่อขนมให้นี่ ฮะมาขอขอบใจเอางามๆ ขอขอบใจ ขอบใจนกกันนบ
ขอบใจ
อยู่ปอใดตัว ปอใดแล้ว
ป .3
ปอสามยังออกไปเรียนทางนอกพุ่นบ่
จะ
นี่บ่บ้านอันนี้บ่บ้านอย่างก็
สังกุด
บ้านพูดเลยบ้าน
บ้านสร้าง พุทธะ
น้องแท่ง
หนองแซง
บ้านเกี่ยวอะไร
บ้านผู้ทางผู้ทางใหญ่ผู้ ย่างไปบ่ ขี่รถทีบจูงไปบ่นี่ เอาตัวไปเฮียนอยู่ไสเฮียนอยู่นี่ บ้านนี้บ่บ้านนี้บ่ บ้านไหน ข้ามฝั่งไปผู้ โอ้ ปาดย่างไปแต่ละมือไปหลายคนบ่ ไปหลายคนนะหมู่ฮะ อ๋อ พาย่างชมบ้านได้บ่ ปะพาอ้ายย่างเบิ่งหมู่บ้านดู มา ปะ สิ พาไปเบิ่งพาไปแนะนำดูว่าเป็นจังไดบ้านนี่ฮะ ไปเบิ่งดู น้องชื่อหยังน้องหยัง ชื่อหยัง
ชื่อป่า
ชื่อป๋า ชื่อปลา ชื่อปลาบ่ไป น้องปลาป.3เนาะอายุจักปีแล้ว บ่ฮู้แต่ป.3โอ้ทางขึ้นแต่ละบ้าน โอ้แต่ละเฮือน
ตั้งแล้วเนี่ยเกาะเหนือแล้ว
โอ้เอาขึ้นมา <laughs> โอ้ยเนาะ ทุกคนแต่ละเฮือนเพิ่นอ้อมหัวอย่างดีเลยนะ สบายดีผู้สาวน้อย <laughs> ผู้สาวน้อยกินขนมบ่ผู้สาวน้อย ผู้สาวน้อยกินขนมบ่ เอามาเลย นี่ให้เพื่อนน่ะเพื่อนนบเป็นบ่เอามานบเอานบ
อืมอืม อ่ะ
นบ
นะ
นบนบจ้า นบ ฮะ
บ่ฮู้
บ่ฮู้
ก็ล่ะแหม
ได้เฮียนละบ่
โอ้ยังแลทันเฮียน
อ๋อยังบ่เฮียน
อืมโอ้เฮียน
ปาดคนหลายเนาะบ้านนี่เนาะ
อืมเออหลาย
จักหลังคานี่
เพิ่นแล้วช่องแล้วล่ะโห ชาวบ้านหุ่นคือว่า
เป็นร้อยบ่
สาม
30 40
พูดไปเด้อ 17ปานนั้นแหละ
37หลัง
บ่17หลังนี่ว่าได้
อยู่นี่
นี่ละ12
12อันนั้น17เป็น29หลัง อ๋อคนได้บ่นี่ประมาณเท่าใด200-300บ่
อีแม่บ่ฮู้
บ่ฮู้เนาะ ไปทางใด
ช่องแล้วล่ะโหเด้อ
มีหานค้าบ่อยู่นี่ อยู่ไสหานค้าอยู่ไส อ๋อหานนี่บ่ มีจักหานเบิดบ้าน ผู้สาวกินขนมแล้วลงมาแล้วกินขนม กินขนมบ่ อาย ไปทางไหน โอ้นี่น้องปลานะครับโอ้นี่เพิ่นเอ็ดแบบ อันนี้เนาะ มีไดโว่ได้นี่ มีสร้างไดโว่ เพิ่นเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านี่ทุกคน ป่าย่างไปพุ่นอยู่ก่อนนี่ สบายดี ไปทางไหนเอายางแล้วนี่บ่ไป ทางนี้ไปบ่ได้หรอบ่ อ่าน อ๋อสุดแล้วบ่นี่ สุดบ้านนี้ บัดนี้อันนั้นอีกบอนนึงบ่
ฮะ
ฮะ
ไปไหนก็
กินขนมมาหน่อยเนาะนี่ กินขนมเด้อ มาขนม ขอขอบใจนบนบนบ
ขอบใจขอบใจ
ไปน้ำบ่
ไป
ไป <laughs> ซื้อหยังซื้อหยัง อ้อย
ใจอ่อน
ฮะ
ใจอ่อน
แตงอ่อน
นี่
ชื่อหยังสัน
อีอ่อน
อีออน อ๋อชื่ออีออนบ่ ชื่ออีออน <laughs> โอ้ ต้องย่างผ่านทุ่งนาไปอีก
มากันหมด
ยึบ โอ้ ต้องย่างผ่านทุ่งนาไป สาวสองคนเนาะ พาข้ามไปบ้านการนึกว่ามันสิต่อกันบ่ได้ต่อกัน อันนี้ดอนนึงนี่ มันนี่สิไปอีกดอนนึง แต่เด็กน้อยน่ะน่าจะฮู้จักกัน โอ้ มายากปานนี่ฮะ คือเข้าเจ้าไปเอาของมาค่ะใช้อันหานค้าอยู่ไสบ้านนี่มีบ่หานค้าบ่มี
ขึ้นเด้
ใช่
ขึ้น
ที่เพิ่นนั่งอยู่สองคนนี่บ่ เพิ่นขายหยัง
ขายขนม
ขายขนมบ่คือบ่เห็นซะทางนั้นได้มีร้านค้าบ่บ้านน่ะ
ดูขึ้น
บ่บ้านทางนั้นมีร้านค้าบ่ทางนั้นทางพุ่นมีบ่
คนบ่มี
ทางพุ่นบ่มีต้องมาซื้อทางพี่บ่
โอ้ย
บ่
ต้องไปแย่งข้าว
เอาอันนี้กินเป็นบ่นี่เอาคนละสองก้อนเด้อ อันนี้ ไปย่างไปเบิ่งดู ทุกคนมาคุเทศน้อยได้นี่ นำเที่ยวหมู่บ้าน บ้านหยังเหรอ <laughs> ลืมแล้วบ้านหยังก็บ้านนาด่าง บ้านนาด่างบ่
หาได้
ผาด่างบ่บ้านหยัง บ้านหยังนี่บ้านหยัง บ้านผาด่างผาด่าง ฮะ
บ้านผาด่างไง
บ้านผาด่างใหญ่อันนี้บ้านผาด่างน้อยอยู่ไส นี่ <laughs> อันนี้บ้านผาด่างน้อย12หลังเพิ่นว่า อันนั้นบ้านผาด่างใหญ่17หลัง โอ้เอา โอ้เด็กน้อยไปเล่นในกันนี่ต้องพาเข้าไปเลย <laughs> โอ้ ไป เอ็นหยังอะนะเอ็นหยังวัยรุ่นเอ็นหยัง ฮะ
ไปเลยไป
เอ็นหยังอะนะ ยิงนกบ่ ฮะ เฮ็ดลิ้น โอ้ยมันมีเวียกครับโอ้ ตกกันนาเลยเนี่ย โอ้บ่ได้ใกล้ๆทุกคน <laughs> ไกลเด้อ คือบ่ไปเล่นเต้นยางนำกันสามหมู่กันนี่ฮะ คือให้หมู่เล่นเต้นยางผู้เดียว ไปเฮ็ดหยัง ฮะ ยิงนกใส่นกมาเบิ่งดู กินขนมบ่
กินขนมนะ
มาเรียกมาเอาขนม
มามามา เขาว่าเลยกินได้นี่กินนี่
วัยรุ่น ปอใดกันแล้ว ฮะ ปอใด
เนี่ย
ปอใดปอใด
ป.4
ปอซี่ไปเฮียนอยู่ไสปอซี่
เฮียนบ้านน้องเส
บ้านหนองแซง อันนั้นได้ปอใด
ม.2
ปอสองอันนั้นเด้
ม.1
มหนึ่งนะ
บ่ได้เฮียน
มหนึ่งนี่ไปเฮียนอยู่ไส
ยมลาด
ยมราชผู้เฮ็ดจังได้ไป เฮ็ดจังได้ไป
ขี่รถ
ขี่รถไปจังไดจูงไปบ่ฮอดสะพานน่ะ
ถีบ
ฮะ
บ่เลย
ขี่รถอยู่ไสไป
รถหัก
ปาไว้พูดน่ะ
อืม
รถหยังรถทีบ
อืม
อ๋อปาไว้เฮือนไผเฮือนหมู่
อืม
เอา
เอาไป
เอา ขอนบเป็นบ่ขอขอบใจเป็นบ่
เว้น
เออเอาเบิ่งดูเออ
มีใจรักเว้นตะโถอีดละ
ฮะ
โถเออ
ไหนเออ มาเจอกันอยู่กลางนาทุกคน
เว้า
ฮะ
ขอบใจ
เออนี่เอาหัวนี่ ฮะ
เปิดส่งผู้ช่วย
เออ เอาเบิ่ง นี่มันอยู่นี่แหละนี่ เห็นไหมฮัน นี่เอาไป เอาไปต่อ
ใจ
ไปต่อทุกคนโอ้วัยรุ่นนี่ วัยรุ่น
ไปรุ่นส่งเซ็ง
วัยรุ่นทรงเสียงเออ ไปต่อไปเฮา ถึงแล้วทุกคน บ้านอย่างก็นี่ฮะ
มันพดังไง
ผาด่างใหญ่ เมื่อกี้นี่ผาด่างน้อย ปานย่างมาจนหอบเลยน่าจะเป็นโลเลยทุกคนเฮา โอ้มาลาวครั้งนี้เฮาย่าง <laughs> นี่เลย ย่างแบบไกลสุดแล้ว อึ๊บ
ไม่งามเลย ผู้สาว
เดี๋ยวเด้อ ถ้าเพื่อนไหนนี่มา เสียงหอบทุกคน เด็กน้อยย่างแบบชิวๆสบายเลย ย่างแบบบ่ได้ นั่นเลย ย่างแบบชิวๆท่าเลยไหมท่าเลยไหม โอ้สบายดีพ่อ สิไปใช่นะ สิไปใช่ สิไปใช้
ไปหน้าพุ่น
อ๋อเอายังไปเอ็นยังนะ
ใส่หญ้า
อ๋อไปใส่หญ้าอ๋อ
เกี่ยวหญ้าให้ควาย
โอ้ยอยู่นี่มีน้ำประปานำบ่
เออ
โอ้ บ้านนี่ดีแท้ มีระบบน้ำประปานำทุกคน
มีกลับเอาไปเหรอ
เออ สายมีผู้สาวบ่ผู้สาวงามๆมีบ่
อาจารย์อาจารย์
ฮะ เฮือนไหนมีผู้สาวงามบ่
นี่กลับอาจารย์
ฮะ
บ่ฮู้
บ่ฮู้บ่มีบ่หรือจังได พาไปหยังอยู่บ้านนี่บ่มีของขายบ่
บ่มี
บ่มี โอ้ลงสีเข้า แต่ว่าแถวนี้ฮะเข้าเจ้า ใส่น้ำใดเบิดเนาะน้ำอันนี้เนาะบ่ได้โยกบ่ได้ หาบน้ำแหละเบิ่งลงสีเข้าน้อย
มีคน
ในเหือน
นะ
ฮะ นี่หยัง
ของว่าบอกนี้
ป่ามีแต่เฮือนหลังใหญ่ๆแล้วแบบนี้ ปูนนะทุกคนปูนที่เป็นเสานะคือเข้าเจ้าเอาเข้ามาจากไหนผมก็บ่รู้นะ ทุกคน วัยรุ่นน้อยพา มาเลาะทุกคน ป่าบ้านอยู่ไกลนี่เขาเจ้าก็ยังมาอยู่เนาะแล้วมีฮอตอันนั้นเด้ โอ้
แล้วเอาขนมกินอะไรคุณไปกี่ตายะ
สบายดีพากันเฮ็ดย่างนี่
ไปหับขึ้นไปโหอะไร
ไปยัง
<laughs> เอาคือมีอันนี้มันเอาเข้ามาจากไหนนี่
โอ้มาทำอะไรยำแรกหมดแล้ว
อ๋อยามแล้งเข้าได้
เออ
ยามนี้ย่างอย่างเดียว
เออ
เพื่อออกเข้าเลยกันแล้วไม่ได้ออกเลยลูก
อ๋อ ป้าดผมย่างเข้ามากันจนหอบ โอ้ เดี๋ยวก็เจ้าย่างอย่างเดียวเลย โอ้เด็กน้อยนี่กินขนมเป็นว่านี่ฮะ โอ้ยมาเอาขนมเอาเดี๋ยว
เด้อยากกิน เด้
เอาลูกเอาลูกเอ
อารมณ์ที่
ออาย
เสียก่อน
เอากินขนมแล้วมาเอาขนมพูดเลย
ไปอีกขนมนะ
เด็กน้อยมาขนมแล้ว
ไปนะอีกขนมนะ
เอาขนมนี่
ไปแล้วอีกขนมจ้า
โอ้มาช้านี่เบิร์ดได้นี่
อีกขนมแล้ว
มาขนม
ขอบใจอะไรเลยขนมอะไรแล้วก่อน
ขอบใจขอบใจบอกเรียนอยู่บ่นี่พอได้
เวลาขอบใจเด้อคนที่ บ่ได้เฮียน
บ่ได้เฮียน
กูอะไรนะแล้ว
จักปีแล้ว
บ่เอ้ยอยากเรียน
ก็ปีอ่ะขอขอบใจจังไดนบจังได
อะไรเอาขนมขอบใจเด้อ
เออ
ขอบใจ
มา
ไอ้นางไปไหนนาง
อีนางอีนางกินฮ้อนบ่เป็นดอกเนาะที่เป็นบ่ฮ้อนนี่ฮะนี่ จักปีแล้ว
เนี่ยปีปลาย
ปีปลายเท่าไหร่
ปี5 เดือน
โอ้5 เดือนซ้ำแสนดีเลย ใจมาเอาไหม
ใจละลาย
ขนมแล้ว มาขนม เบิดก่อนเลยนี่หาบเข้าบ้านตะไคร้ด้วยนี่ เบิดเลยได้นี่เร็วๆผู้ใดยังบ่ได้หามาเอาขนม
เด็ก
ไปนำนี่ก็เขาก็ยังกิน
ทุ
ขอบใจเป็นที่ไอ้นี่นกที่นี่ก่อน
ขับใจไป
นี่เฮ็ดที่นี่ก่อน
เออ
ขอบใจ
เอานี่
เลยเอาไหมขนม ขอบใจกันไหม
เอา
ไม่ปีเด้อ
เออ
อ๋อแล้วอ่อนแล้ว
นี่
มาบลีได้แล้วกันไปไปอันนู้นเด้อลูกกูแล้ว บ่นะ
ไอ้ย่าก็ชุบระบายแล้ว
ผู้เฒ่าเอานี่เด้อผู้เฒ่าเด้อ
แน่
เอาจัง
ผู้เฒ่าแบ่งกันอมเด้อ ขนมเอามาน้อยโพดเด้อแจกมาสุดทางเลยดิ
อ๋อ นี่นั่นแหละ เอามาหน่อย
โอ้บ่ กับบ่ฮู้จักว่าบ้านเจ้าสิมาไกลปานนี้เนาะ
ไปเลยลูกเอ้ยบ้าน
ครั้งแรกเลยได้นี่ฮะ
ที่หอมอดที่อีเละ
เบิร์ดบ่มาเอาหน่อยแม่ผู้ชายนี่ผู้ชายบ่กินบ่
ผู้เช่า
ผู้สาวเสื้อเหลืองนี่นะ
ผู้ชาวไอ้ ผู้ชาวไอ้
อายบ่ เมื่อกี้เอาเร็ว
ไปเอ็นไอ้ก็ล่ะไป
เอาไม่เอา
ปัญญาใจไอ้นะเป็นไม่เอากูไว้เอากูไว้
ชุ ชุชุ นี่ โอ้ยกำมือ อันนั้นเลยเบิร์ดบ่อันนั้นเด้
ปัญญาเอ๊ะโง่ตัวไหน
กินบ่มาเร็วเอา
เอ๊ะนะเนี่ย
เนาะ
ขอบใจ
เป็นบ้าวบ่นี่บ้าวหรือสาว
สาว
เอาสาวบ่นี่ เบาได้บ่
เราได้
จักปีแล้ว
โอ้ ไม่ชิบหายละ
อ๋อบ่ได้เฮียน
ตาไม่พันละโวนะเนี่ยได้อะไรช่วยเหลือนะ
อ๋อ
อะไรดูปัว
ไปอ่ะนะอันนั้นบ่กิน
อะไรดูปัวนะ
มาเอาเร็ว อันนั้นน่ะ เห็นบ่ขนมป่ะ
เยอะไหนที่บาทวงเที่ยว
ไปเฮาไปต่อ
เป็นบ้านไล่ที่พื้นนะ
ไปทางไหน
บ่ได้ปืนนี่เอ็น
ได้ป้าใจปีนะไอ้เจ้านั่นนะ
ไปดีแล้ว โอ้ยเดี๋ยวนี้หาบ่มีร้านค้าเลยเนาะ
ป้าใจปีแล้ว
โอ้ ว่าผู้ใดสิเอามาขายเนาะ
เอาบ้านนั่นมีนะ
<laughs> หิ้ว หิ้วไก่ปานนี้มาเด้อ โอ้ยทุกคน ป่า อันนี้ไกด์ของเราสองคนเนี่ยทุกคน พามาเบิ่ง
ทำนักปนอกลงมาใจนะ
เฮ้ถามดูถามหมอนั่นดูมีผู้สาวบ่มีผู้สาวงามๆบ่
แล้วพี่เราไปอะ นี่
มีเอื้อยบ่
ไปดิ
ไปสับย่างไปต่อเฮา <laughs> เอาเงินไปมือจักพัน ไปเฮียนมือจักพัน
สอง
2,000อ๋อเอากลับมาบ่หรือเบิดเลย
หมดเลย
ซื้อหยังซื้อขนม ซื้อขนม
นั่นดิ
อ๋อเป็นน้อย <laughs> ไปย่างไปทุกคน ย่างวนแล้วเราก็กลับแล้วก็ออกไปเด้อ มาออกกำลังกายทุกคนมาเบิ่ง
บอกเฮือนมีหลังใหญ่ครับ
บรรยากาศ หลังใหญ่ขนาดมีเครื่องอหย่างนี่ สีเข้าบ่
เก่ง
ฮะ
พอขึ้นหลังเกม
มีแต่เฮือนหลังใหญ่ๆอีหลีและที่สำคัญนะเขาเจ้ามีเข้าหลายเนาะ
นะ
แต่เขาเจ้าบ่ได้เสียเงินทั่วที่พะนะป่าเล้าบักใหญ่นึง เลี้ยงควาย แต่มีแต่เฮือนหลังใหญ่อีหลีครับแถวนี้ อ๋อ ป่าบรรยากาศเป็นตามแบบมานอนเนาะ มันอยู่ในหุบเขาแบบนอนพักแบบยามหนาวสบายสบายเดี๋ยวยามหนาวสิกลับมาอีกอยู่ได้ซะ พูดได้ ไปเบิ่งดู เมื่อกี้นี่เขาย่างมาทางไหนฮะ
เดี๋ยวไปทางคุณ
อ๋อ ยังไปทางพุ่นบ่
โดย
เป็นอย่างกันเนาะ
โดยส้ม
กินส้ม น้ำถือให้นะ กินขนมบ่ กินขนมบ่ ฮะ กินบ่
เพิ่นพูดภาษาลาวเด้
อ๋อบ่ฮู้ภาษาลาวฮู้จะภาษาหยังซั่น
ภาษาลาวเทิง
ลาวเทิง เป็นลาวเทิง เดี๋ยวสิเหลืออย่าง <laughs> เอ้า นี่เด้อ
ขอบใจเด้อ
ผู้ดามาก่อนหมู่แท้
ขอบใจ
ลูกเจ้าบ่
โดย
จักคน
สอง
สองคนเท่านี้เนาะ อยู่จักคนนี่
อยู่หมดจำนวน
เด้อ
ลูกสองกับเจ้ากับผัวหมดจำนวนห้าคน
5 คนอ๋อโดย
มาเบิ่งไหมค่ะ
ป้าไหม แถวนี้บ่น้ำท่วมบ่
บ่
บ่ท่วมเลยเนาะ มีแต่เฮือนหลังใหญ่ๆทุกคน มีแต่เฮือนหลังใหญ่ๆไปเข้าไปต่อ
ไปคุณไปคุณนะ
ย่างออกไป บ๊ายบาย บ๊ายบายเนาะ อ๋อเพิ่นเปิดเพลงเหรออย่างนั้นเนาะ ไม่เนาะ เพิ่นเปิดเพลงเนาะ ไปเดี๋ยวเราย่างไปกับผู้สาว เฮือนหลังนี้ผู้ใดอยู่นี่ โอเคทุกคน ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะโอ้ใช้เวลาเดินทางนานมากเลยนะแล้วก็มีมัคคุเทศก์น้อยน้องปลากับน้องอี้อ้อนบ่ เฮ้ นางอ้อน ชื่ออย่างก็นะ
ชื่อนางออน
นางอ้อนก็คือว่าอีอ้อนแต่ตอนน่ะ <laughs> มัคคุเทศก์น้อยสองสาวนี่ครับ บ้าน นาด่างน้อย พามาบ้านนาด่างใหญ่นะครับพูด ย่างลัดมาเป็นประมาณ100 เมตร นะครับระยะทางจากนี้ไปนอกนี่ประมาณโลนึงนะเพราะมันย่างในคันนาลัดไปลัดมานะน้อยสองคน โอเคไปแล้ว สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมัคคุเทศก์น้อยหันหน้ามาบ๊ายบายดูหันหน้ามาบ๊ายบายกล้องก่อนยิ้มด้วย ไปเอากลับแล้วครับถ้าผู้ใด อยากมาก็มาเด้อบรรยากาศดีแฮงโอ้วิวสวยพูดละภูเขาเนาะ นี่หมู่บ้านมี2ดอนนี่ โอเคไปแล้วสวัสดีครับ